สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะฮานอยสามนอยสี่นอย เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่แปดนะคะ เราก็มาสรุปของวันที่เจ็ดกันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะจ๊ะ เข้าก็คือเข้านะคะ หลุดก็คือหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับ เม็ดเดียวหรือว่าจะเป็นสองเม็ดก็วางชุดฟันให้ด้วยเนาะ เผื่อบางท่านอาจจะพลาดชุดเจาะไปนะคะ ก็มีชุด สำรองให้อยู่ เราก็มาลุ้นตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะสำหรับเม็ดเดียวของเรานะคะ ก็ ให้เด่นที่สองนะคะ เด่นที่สองนะคะ ก็ เม็ดเดียวรูดสองนะคะ ส่วนชุดฟันก็ให้ฟันที่หกนะคะ ฟันขาดด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้ฟันขาดอยู่นะคะหกแปดแปดหกเต็มๆนะจ๊ะ สำหรับเม็ดเดียวก็รูดปืดรูดปืดนะจ๊ะ เราก็มาสรุปตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะหก เอา หก สี่หนึ่ง แล้วก็แปดสี่นะคะ หกสี่หนึ่งกับแปดสี่นะคะ เม็ดเดียวของเราไม่มานะคะ ที่มาก็คือ ชุดวินนะคะหก สี่แล้วก็หนึ่งนะคะ เข้าคู่นี้นะคะ มีสามตัวด้วยวันนี้ ก็ไปต่อที่รอบพิเศษกันเลยนะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ ก็สาม สามนะคะ ดูสิ ให้รูดสองมาสามเฉยเลยพี่น้อง งึดหลายเนาะ งึดหลายงึดหลาย รอบนี้ก็หลุดจุดปุ๊ดนะจ๊ะ ก็ไปตามลุ้นต่อกันเลยนะคะ รอบปกตินะจ๊ะ รอบปกติ สาม แปด หก แล้วก็เจ็ด เก้านะคะ เม็ดเดียวของเราก็ยังไม่มานะคะ มาดูที่ชุดฟันนะคะหกมานะคะหกมาแล้วพี่น้อง ชุดฟันของเราฟันให้ที่หกแปดแปดหกตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเลยนี่ เต็มเต็มคอเลยพี่น้องจ๋า ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายเจาะนะคะ หรือว่าจะเป็นสายรูดก็โอเคเนาะ ส่วนเจ็ดเก้าก็หลุดไปนะจ๊ะส่วนชุดวินก็มาแค่หกนะคะ แปดไม่มี ไปต่อที่รอบ วี ไอ พี กันเลยนะคะรอบ วี ไอ พี นะคะสี่หนึ่งสาม แล้วก็ศูนย์สองนะคะ เสียดายเนาะไม่มีสามถ้ามีสามนะสี่หนึ่ง เข่งเป้งเลยไม่งั้นสามตัวมาอีกเนาะ ที่มาแค่สี่กับหนึ่งนะคะสามไม่มีก็ เลยไม่มานะจ๊ะ ศูนย์สองนะคะสี่สี่หนึ่งสามหลุดไปนะคะส่วนศูนย์สองก็คือรูดสองนะคะอืม ตัวที่ไม่ได้เน้นก็ตัวเดียวก็รุดปืดรุดปืดเลยเนาะมาตัวกลับนะคะสองศูนย์ศูนย์สองนะคะก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะก็รอลุ้นรอชมในงวดถัดไปนะคะ ในงวดวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่แปดกันเลยนะคะ งวดวันที่แปดนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะก็ให้ตัวเดียวนะคะก็ เน้นๆไปที่สามน้อยนะคะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ สองวันแล้วตามสุดซอยพี่น้อง แต่ก็เม็ดเดียวของเราก็ยังไม่หลุดเด้อว่าจะเป็นนับดูสถิติยังไม่ได้นับเลย เม็ดเดียว หลายวันอยู่ น่าจะเกือบอาทิตย์แล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้มาแค่รอบพิเศษปกตินะคะถึง วี ไอ พี นะคะเน้นที่สามน้อย วันที่แปดนะคะเดือนสิบเอ็ดนะคะปีหกสี่นะคะ ฮานอยนะคะสามนอย ก็สี่นอยแหละสำหรับท่านไหนที่ลุ้นเฉพาะกิจก็สามารถเอาไปลุ้นได้นะคะถ้าชื่นชอบเนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว เม็ดเดียวแข็งๆนะคะก็ส่วนชุดฟันก็คือชุดเจาะที่ยีนเจาะให้เนาะบางท่านอาจจะ ไม่ได้เห็นอาจจะพลาดน้องยีนก็เลย ลงชุดเจาะชุดฟันไว้ให้ด้วยเนาะ เม็ดเดียวเราก็ตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะ สายวิ่งสายรูดก็รูดปืดรูดปืดนะจ๊ะ วันนี้มีชุดกันเบิ้ลให้ด้วยนะ อันนี้ชุดจับวิน จับวินอันนี้สูตรสอง สูตรพิเศษเผื่อใครจะเอาไปลุ้นเนาะ สูตรพิเศษก็คือคัดมาเน้นๆนะคะ แค่ห้าตัวประหยัดตัวเลขนะคะสูตรนี้ ถ้าสูตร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 ที่ คงที่เลยคือหกตัวนะคะสูตรที่คงที่เลยคือหกตัวเลยนะคะ หกตัวหกตัวนะคะห้าตัวไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยใครไม่ค่อยมีใครจับห้าตัวนะจับยากห้าตัว จับคู่ยากนะคะถ้าตัวเด่นก็โอเคอยู่ตัวเด่นมาตัวเดียวตัวเดียวโอเคอยู่แต่ถ้าจับปิน จับยากอยู่นะคะอันนี้คัดมาพิเศษนะคะ ก็มาบ้างแต่ส่วนมากก็จะมานะคะ ส่วนมากก็จะมาเยอะกว่าหลุดนะคะ นี่การเบิ้ลนะ การเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็จะมี อ่า ส่วนตัวนี้กับตัวนี้ก็ตัวเดียวกันนะ อืม สายวิ่งสายรูดก็รูดปืดรูดปืดเลย สำหรับชุดฟันพวกนี้นะคะ ชุดฟันของเราอันนี้ชุดฟันอันนี้ชุดฟันก็คือชุดเจาะที่ยีนเจาะให้ก่อนแล้วนะคะแต่เอามาฝาก ฟันให้ที่ห้านะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าสอง คู่ที่ชอบมานะคะอ่าแถมตัวหนึ่ง ที่ชอบมาคู่กันบ่อย ถ้าห้ามานะคะถ้าห้ามาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็รูดเลยนะจะรูดปืดรูดปืดเลยสำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะก็ให้เด่นที่ ศูนย์ อืม สายวิ่งสายรูดก็รูดปืดรูดปืดเลยนะจ๊ะถ้าชื่นชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ อันนี้คือ สายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดก็รูดเลยนะคะรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลย ห้าสี่สามอืม ก็ถ้าชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะคู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ก็ที่สำคัญก็สายวิ่งสายรูดรูดเลยนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ